เริ่มต้นกันที่สุโขทัยก่อนนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าน้ำบางจุดลดลง แต่น้ำไหลไปท่วมในหลายพื้นที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับชาวบ้าน ติดตามกับคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากสุโขทัยค่ะ คุณปัดคะ
ครับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยขณะนี้นะครับมีแนวโน้มดีขึ้นครับโดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจหรือว่าเขตฝั่งตะวันตกของอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับระดับน้ำค่อยๆลดลงตามลำดับแต่ขณะเดียวกันครับที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยยังคงมีน้ำไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ ชาวบ้านในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับยังคงได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำที่ไหลเข้าท่วมในพื้นที่นะครับ แม้ว่าวันนี้ปริมาณน้ำจะลดลงไปแล้วกว่าห้าเซนติเมตรถึงสิบเซนติเมตรนะครับ แต่ปริมาณน้ำก็ยังคงสูงและพัดเข้าบ้านเรือนประชาชนนะครับบ้านบางบ้านบางหลังนะครับระดับน้ำยังคงท่วมสูงและเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือได้ครับ ชาวบ้านบอกนะครับว่าบ้านของตนเองอยู่ในซอยที่มีน้ำลึกระดับอกนะครับและมีคนแก่อยู่ภายในซอยแต่ยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือจึงต้องออกมาหาซื้อข้าวของนะครับหรือรอรับของด้านนอกและต้องช่วยกันดูแลกันเองไปก่อนครับ
มันก็น้ำท่วมประมาณอกอะครับพี่ แล้วก็ช่วงนี้มันก็ลดมาประมาณหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม
มันท่วมประมาณสี่ห้าวันได้แล้วนะพี่
สี่ห้าวัน
ครับ
แล้วเราได้รับการช่วยเหลืออะไรยังไงหรือยัง
ยังไม่ได้เลยครับ
อืม
มันน่าจะเป็นเพราะบ้านในซอยคนมีน้อยนะครับแต่คนแก่เขามีเยอะเหมือนกันนะครับสี่ห้าคนเลยครับคนแก่
อืม อืม แล้วคนในซอยเขาอยู่กันยังไง หมายถึงคนแก่
คนแก่เขาต้องอยู่บางบางหลังมันเป็นบ้านต่ำนะครับ แล้วก็น้ำมันท่วมพื้นบ้านเขาก็ต้องหาอะไรมาเทินๆให้มันสูงเลยน้ำเอาไว้นอนนะครับ
ตำบลบ้านกล้วยแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำครับทำให้เป็นที่รับน้ำจากสองอำเภอครับซึ่งได้แก่อำเภอบ้านด่านลานหอยและอำเภอทุ่งเสลี่ยมซึ่งน้ำจากทั้งสองที่นะครับจะไหลมารวมกันที่ตำบลบ้านกล้วยแห่งนี้ก่อนจะไหลลงแม่น้ำยมสายเก่าต่อไปครับ โดยเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุโขทัยครั้งนี้นะครับไม่ได้เกิดจากแม่น้ำยมไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเหมือนก่อนหน้านี้แต่เกิดจากมวลน้ำที่ไหลบ่าลงมาจากอ่างเก็บน้ำแม่หม้อครับ แล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองแม่ลำพันธ์อำเภอบ้านด่านลานหอยไหลมารวมตัวกันและแผ่กระจายเป็นวงกว้างจากอำเภอศรีสำโรงเข้าสู่อำเภอเมืองครับทำให้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ครับ ครับหากไม่มีน้ำจากทางตอนเหนือไหลลงมาสมทบในพื้นที่นะครับก็คาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยก็จะคลี่คลายไปโดยเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
ขอบคุณค่ะ